วันนี้ก็ด้วยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในช่อง Name TV แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Among Us เวอร์ชันในมือถือนะ ได้ข่าวว่าเพิ่งอัปเดตไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่อัปเดต
อัปเดต อะไรมานะ
เออไม่รู้ดิ
ก็ไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมเลย
เออและก็เรามีแขกรับเชิญนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวเลยด้วยซ้ำอ่ะ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง
โอ้ตาย
N A P T S นะ หรือเปล่าวะ เออ ช่างมันเถอะ ก็ในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาเล่นเกม Among Us ซึ่งเป็นการ cast เกม Among Us ครั้งแรกนะครับ โอเค และในวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนั่นก็คือช่อง
เนมดูวี
นั่นแหละ ตามนั้น <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวขอให้พี่ให้พี่บาสเข้าก่อน
เดี๋ยวนะพี่กดเข้าไปกัน เอากัน
โอ้เสียง ใครเข้าวะอ่านี่ไงนี่ไงเราจะเป็น impostor ด้วยกันนะ
เดี๋ยวนะเสียงมันดังกันไปหรือเปล่าทุกคน
นั่นนี่เราก็ได้เปลี่ยนแบบนะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันสีค่านี่หว่า
จีสัตว์
ทำไมมัน F ข้างหลังเยอะจังวะ
แซ่บ
F ได้แล้วแล้วห้าคนละ
อ๋อนี่แหละไปเลย
หกคนแล้ว
ข้าจะเข้าแล้ว
เว
อ๋อกัดเต็มเลย
ล ตอนนี้ผมได้เป็น crewmate นะคุณทุกคน
ผมก็ crewmate นะเราคือยูโอในเน็ต
นะดูดิพี่วัดใช่ crewmate เหรอโอเค เอาอยู่นี่ พี่วัดหนูมีทัศ
ถ้ากระตุกหรือว่าอะไรสักอย่างโทรศัพท์กากกัน
ที่ห้องออกซิ มีที่ห้องออกซิเจน ทิ้งใบไม้งั้นหรือ สุดยอดจริงๆ เอาเอาใบไม้จัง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 ตีน
เรียบร้อยไปต่อ
พี่วัดอยู่ไหนเนี่ย
เราจะแยกทางนี่ไงเห็นไหม
อ๋อ ไปไปไป
ตรงนี้มันกระตุกนะ
อ๋อหนูมีทัศตรงนี้นี่หว่า
เราดูว่า
เน่ทุกคน ผมก็กำลังจะ
ไปไปไปรูดบัตรกันเนี่ย
เออเนาะ
รูดบัตรเครดิต
ไม่โอเค
เราจะใช้วิชารูดบัตรกัน
เราเอ้ยนั่นมันตัวข้านี่หว่า เอาละทุกคน task complete แล้วล่ะ จากนี้เราก็จะรอคุณ Name TV ทำเสร็จนะ
นี่ ไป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 
ไปไป ไม่ไม่ได้ยินเสียงเลย <laughs> โอเค ตอนนี้จะได้ยินนะ ดูนี่สิ เก็บของ ต่อเสร็จ เอ้าสายไฟจัง
ไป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 
จังรวย สายไฟต้องต่อตรงนี้อีกเหรอ
ห้องนี้น่าจะมีนะอุ้ย
มีศพคน
พี่ตายแล้วเด้
อ้าว ใครค่ะ
ไม่ต้องรู้หรอก
อืม
กลายเป็นน่องไก่ไปแล้ว
จะว่าไปนะเมื่อกี้ หนูอยู่กับไอ้สีส้มข้างเอ้ยเดี๋ยวไอ้สีส้มเปล่า มันมันน่ะมันน่าจะอยู่ในนั้นแล้วมันก็เดินออกมา
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเลยใครก็ไม่รู้
ไอ้สีส้มน่าสงสัยสุดแล้วแหละ
ฮ่าเนฟจะรู้ถึงความที่เนฟจะได้กลายเป็นน่องไก่ น่องไก่อบทอดด้วย
<laughs> ตาย เรากด โอ้โห
โอ้ตาย อะไรเนี่ย
โอ้ สิบวิ สิบสามวิ
เราจะ ไปเราจะไปสำรวจ
เฮ้ยไอ้ขาว ไอ้ขาว ไอ้ขาวอย่า ตาย
อ่าเดี๋ยวกลายเป็นนกไก่มาเนี่ยนกไก่สีเขียว
ไอ้ขาว ไม่ใช่ไอ้ส้มสุดยอดเลย
เออนกไก่มาได้มาวนบนล่างเลยมัน
ตืดตืดตืด แล้วไอ้ขาวมันก็จะมา report ศพมันง่ายๆอ่ะ จริงเวลาพี่วัดเดี๋ยวมันก็
ไม่รู้มันก็ดักฆ่า
ไอ้ส้ม
แล้วไล่ฆ่าแล้วครับอือ
อ้าว